สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับ วันนี้ผม บ้านสมหวังชาแนลนะครับ เป็นช่อง YouTube ที่เพิ่งเปิดนะครับ ปล่อยคลิปการซื้อขายงัวทางออนไลน์บ่อยไปบ่ทันกี่คลิปก็ปรากฏว่าได้รับแรง เชียร์แรงใจจากเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวจากพ่อแม่พี่น้องนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จำนวนหนึ่งแต่ก็ยังบ่เพียงพอนะครับยังจะได้กำลังใจจากพ่อจากแม่จากพ่อแม่พี่น้องอีกหลายเติบอยู่ครับนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจในการออก หาเบิ่งงัวนะครับงามๆมาฝากพี่ตอนน้องนะครับตามของต่างๆตามฟาร์มดังๆของเพิ่นนะครับ แต่ว่าก็ช่วงนี้หยุดไประยะหนึงเนื่องจากนะครับ ช่วงนี้ได้มาเยี่ยมพ่อนะครับอยู่ จังหวัดปทุมธานีสวัสดีครับพ่อใหญ่ นี่แหละพ่อบังเกิดเก่าครับพ่อใหญ่ศรีหาสมหวังนะครับเป็นพ่อผู้ให้กำเนิดเปิดทุกอย่างให้กำเนิดทั้งชีวิตทั้งอาชีพนะครับ เป็นผู้ เป็นไอดอลนะครับของลูกนะครับเดี๋ยวนี้พ่อใหญ่ศรีหานี่อายุ89ปี11เดือนเนาะเกือบถึง90ปีครับอายุเพิ่นจะถึง90ปีวันที่1มกราคม2565นี่แหละครับอีกเดือนกว่าๆนะครับอายุเพิ่นก็90ถือว่าเพิ่นสุขภาพแข็งแรงนะครับ แข็งแรงหลาย เป็นหยังมื้อนี้เพิ่นจึง มาเยี่ยมมายามเพิ่นนึงล่ะคือฮอดเพิ่นมาอยู่นำ น้องสาวนะครับอยู่ ปทุมธานีคลอง8นี่นานบ่ทันได้เห็นเพิ่นนานล่ะก็มาเยี่ยมมายาม2ผมนะครับเกษียณอายุราชการ นะครับครูนะครับเมื่อเดือนกันยายนกับความตั้งใจนะครับกับคิดว่า สิ ครับไปเลี้ยงงัวนะครับอยู่บ้าน หลังจากงานสร้างคนมาแล้วนะครับเป็นครูสร้างชีวิตให้ลูกๆนักเรียนมา รุ่นแล้วรุ่นเล่าจนครบอายุราชการนะครับเขาให้หยุดสอนหยุดสร้างคนกสิกลับ ไปเวียนกลับไปยังอาชีพเก่าที่ก่อนเป็นครูนะครับ ซึ่งมีพ่อใหญ่สีหานี่แหละนะครับเป็นผู้ผ้าเฮ็ดผ้าสร้างตะกอนนะครับ เพิ่นนี่ถือว่าเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงงัว นะครับเก่าเนาะพอเนาะ แต่ที่สำคัญพ่อใหญ่สีหานี่ พ่อนี่เพิ่นเป็นนายฮ้อยเก่า ของเขตประเทศแถว บ่ว่าแต่ไทยนะครับไปลาวก็ไปนะครับไปหาซื้องัวซื้อควายเพิ่นเป็นนายฮ้อย ยโสธรร้อยเอ็ดสารคามอุบลเลาะเบิดตีแตกเบิดนะครับอำนาจเจริญมุกดาหารเพิ่นเลาะหาซื้องัวเพื่อมาส่งตอนนั้นส่งข้องไผ่เนาะพอเนาะย่างเอาเพิ่นเป็นนายฮ้อยเก่าคิดเบิ่งที่ละครับ60ปีขึ้นหลังนะครับ60กว่าปีขึ้นหลัง ตลาดงัวควายตลาดนัดงัวควายในประเทศไทยมีบ่กี่แห่งนะครับ หนึ่งในนั้นก็อยู่แถวคลองไผ่นะครับคลองไผ่ก็อยู่แถวแถว ลำตะคองเดี๋ยวนี้แหละครับนั่นคือพ่อใหญ่สีหาเดินทางจากยโสธร ไล่ต้อนงัวฝูงงัวฝูงควาย มาขายนะครับ ซึ่งมีนายฮ้อยเพิ่นรอรับอยู่ตลาดคลองไผ่นั่นแหละ เพิ่นก็รวบรวมงัวควายแถวบ้านนั่นแหละมานะครับว่าจะได้ครบ100ตัวกับพากันเดินทางมาบ่มีแต่เพิ่นหรอกก็มีหมู่มีพวกมาเป็นกลุ่มนะครับ มาขายงัวขายควายนี่คือนายฮ้อยเก่าโตจริงครับ ผมนะครับได้รับสายเลือดจากเพิ่นนะครับ นอกจากเป็นครูแล้วนะครับ ก่อนจะเป็นครูนะครับ ครอบครัวผมก็จนพ่อใหญ่นี่แหละหาเลี้ยงนะครับ เป็นเสาหลักของครอบครัว ซึ่งแม่นั่นก็เป็น กระทรวงการคลังนะครับ เป็นคลังนะครับดูแลการเงิน ซึ่งเงินบ่มีนะครับ สมัยก่อนนี่พอแม่เป็นทุกข์หน้าสิเฮ็ดกับบ่หลายบ่มีลูกก็หลายพ่อใหญ่นี่มีลูกอยู่10คนนะครับผมเป็นคนที่4จาก1ถึง3มานี่บ่ได้เรียนจักคนเนื่องจากครอบครัวมี ความยากจนนะครับบ่สามารถที่ส่งลูกเรียน แต่ว่าเพิ่นเห็นแววผมว่าเรียนหนังสือดีแน่ เพิ่นก็เลยผลักดันนะครับ ที่จริงแม่น่ะกระทรวงการคลังเพิ่นบ่มีเพิ่นดูแลเงินเนาะเพิ่นก็บ่มีเงิน เพิ่นก็บ่อยากให้เรียนหรอกแต่ว่าพ่อนี่ผลักดัน อยากเห็นลูกทำการทำงานเป็นเจ้าคนนายคนเพิ่นว่าเพิ่นก็ผลักดันนะครับ อยากให้ได้เรียน ผมก็ตั้งใจเรียนนะครับ สมเพิ่น อยากให้เรียนนะครับ เรียนจนได้เป็นครูนี่คือผู้ให้อาชีพครูผมนะครับ เป็นครูคนแรกแล้วก็ให้ผมเป็นครูนะครับ มาจนถึงทุกวันนี้จนถึงเกษียณนะครับ พอเกษียณแล้ว อาชีพที่เพิ่นพาผมเห็นผมเฮ็ดตั้งแต่น้อยตั้งแต่เรียนหนังสืออยู่เพิ่นก็คือนายฮ้อยนะครับเลี้ยงงัวซื้องัวขายงัวนะครับเนาะพอเนาะสมัยนั้น ก็มื้อนี้ ลูกสิกลับมาเป็นนายฮ้อยคือพออะไรได้บาดนี้กลับจากออกจากครูมา ก็สิกลับมาเป็นนายฮ้อย นะครับ โดย ภาวนาโตว่าจะเป็นสื่อกลางให้เกษตรกรผู้เพิ่นเขาบ่ถึงสื่อนะครับ โดยเปิดช่อง YouTube ช่องน้อยๆนะครับ ช่องสมหวังชาแนลนี่แหละครับ เพื่อสิเป็นสื่อกลางให้เกษตรกรนะครับ ในการแลกเปลี่ยนซื้อขายงัวควายทางออนไลน์นะครับสิไปตามข้อพ่อแม่พี่น้อง นะครับว่าเพิ่นบ่เข้าถึงสื่อนี่แหละครับเพิ่นไปตลาดบ่ได้นะครับ ตลาดนัดก็ ต้องใส่รถนะครับขนย้ายงัว เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวก็ฮู้กันอยู่นะครับรถก็บ่มีค่ารถก็ อาจจะ สิ้นเปลืองแน่ก็เลยอาสาเพิ่นนี่แหละครับ เปิดช่อง YouTube เพื่อสิไปนำของนำหยังเปิดขายให้เพิ่นนะครับ ซึ่งจะบ่ รับหยังจะเป็นเพียงสื่อกลางให้เพิ่นให้เกษตรกรเพิ่นผู้เพิ่น บ่มีทางเลือกหลายนะครับ ผู้เพิ่นเขาบ่ถึงสื่อหลายนี่แหละครับคือความตั้งใจภาวนาไว้ มานี้ก็ย้อนกลับไปมาหาพ่อใหญ่สิหาเนาะครับ ผมในฐานะลูก สืบทอดสายเลือดจากเพิ่นเพิ่นเป็นผู้เลี้ยงงัวเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงงัวขายให้ผมล่ะครับเรียนหนังสือ <laughs> นะครับได้เท่าไรก็ขายให้ผมล่ะนะครับ ได้เงินเท่าใดก็ให้ผมได้เรียนหนังสือ นะครับแต่หลังจากนั้นมาก็มีน้องมีนุ่งเรียนหนังสือจบจนเป็นด็อกเตอร์ก็มีครับลูกพ่อใหญ่สีหาบ่ธรรมดานะครับ เป็นข้าราชการอยู่กระทรวงอยู่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเป็นนักวิจัยเป็นด็อกเตอร์ที่ละสมหวังนะครับ นี่แหละคือลูกเพิ่นนะทำงานอยู่ คลองหกอยู่หยังก็ จรัสสมหวัง อยู่ ศูนย์วิทยาศาสตร์นะครับคลองหกเนี่ยครับนี่ลูกเพิ่นทำการทำงานหลายคนนายธนาคารก็มีครับนี่คือ ความสามารถของพ่อใหญ่สีหานะครับสามารถส่งลูกเรียนได้เพิ่นก็เป็นเกษตรกรตัวจริงนะครับเป็นนายฮ้อยนะครับนี่ละ ที่ผมมาวันนี้ก็อยากมา มอบตัวเป็นศิษย์เพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับสิกลับมาเลี้ยงงัวมาเป็นนายฮ้อยนี่แหละ <laughs> ว่าสิมาสอบถามเพิ่นว่าการเป็นนายฮ้อยการเบิ่งงัว เฮ็ดจังใดนะครับลักษณะของงัวงัวสิซื้อมา สิขายไปได้กำไรดี หรืองัวสิน่าซื้อเป็นจังใดสิสอบเพิ่นนะครับในคลิปหน้าแต่คลิปนี้นี่มาพูดมาจามาหาพอนะครับเลยอัดคลิปไว้เพิ่น หูว่าลูกมาหาลูกสิทำการทำงานใหม่ล่ะเปลี่ยนอาชีพเข้าเศร้าให้เป็นครูก็สิมา เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวมาเป็นนายฮ้อยมาเป็นสื่อกลางให้เกษตรกรนะครับเพิ่นขายงัวทางออนไลน์นี่ล่ะนะมาบอกพอมาเราพอให้เพิ่นให้พรให้นะให้ประสบผลสำเร็จนะครับเนาะพอเนาะอ้าวอวยพรให้แน่เป็น ยูทูบเบอร์ <laughs> ให้ประสบผลสำเร็จให้ได้พัน
เออ
ผู้ติดตามไวๆเนาะพอเนาะอ้าวพออวยพรให้แน่อ้าวอวยพรเด้อ
เออ เออขอให้เจริญเจริญ
โอ
ข้าได้ขายหมานข้างัวข้าควายได้กำไรดี
้ครับ
ลูกเอ้ยสาธุ
สาธุ
ขอให้เจริญนะ
ครับนี่แหละครับ
ลูกเอ้ย
ขอ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับคลิปหน้าจะให้พ่อใหญ่สีหาเว้าถึงเรื่องเลือกงัวนะครับเลือกงัวขายงัวจึงใดจึงสิได้กำไรดีนะครับคลิปหน้าคลิปสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับซอยกันกดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์ให้นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องสมหวังบ้านสมหวังชาแนลนะครับช่องน้อยๆนี้พอได้มีกำลังใจต่อสู้ต่อไปครับสวัสดีครับ